สวัสดีครับพบกับผม JWP นะครับ วันนี้ผมก็มาในเกม PES Mobile สองพันยี่สิบเอ็ด อีกแล้วนะครับ มี Club Selection เข้ามาใหม่นะครับ มี Club Selection ของปารีสนะครับ ทีมนี้ผมอยากได้มอยเซ่คีนนะฮะ ตัวอื่นผมพอมีแล้ว แต่อยากได้มอยเซ่คีนครับผม แล้วก็มี Club Selection เรอัลมาดริดนะครับ อันนี้ผมอยากได้เบนเซม่ามากเลย ผมยังไม่เคยได้เลยครับเบนเซม่าเนี่ย แล้วก็มี Club Selection ลิเวอร์พูลครับ แล้วก็มีตำนานของญี่ปุ่นมาแจกด้วยครับ ผมไม่ได้เปิดให้ดูครับผม ทีมนี้ผมอยากได้ซาดิโอมาเน่ตัวเดียวเลยครับ ถ้าผมเปิดได้มาเน่ ผมจะเปิดแค่ตัวเดียวนะ ถ้าได้มาเน่เลยผมก็จะเปลี่ยนไปเปิดแพ็คอื่นเลยนะครับ เพราะว่าตัวอื่นผมมีหมดแล้ว ตัวแรกของลิเวอร์พูลครับ ถ้าเป็นซาดิโอมาเน่ผมหยุดเลยนะครับ ผมว่าน่าจะใช่มาเน่นะครับ เบอร์สิบอ่ะ ใช่ครับผม ซาดิโอมาเน่ครับผม ดูครับ เดี๋ยวจะมือทองอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปเลยเปิดไอ้เรอัลมาดริดดูนะครับ ว่าจะได้เบนเซม่าหรือเปล่า ขอเบนเซม่า เบนเซม่า เบนเซม่ามาเถอะ เบนเซม่า มาแล้วครับ มาดริดตัวแรกตัวเดียว เท้าขวาเบอร์สาม มิลิเตาครับ เอแดมิลิเตา ไม่ใช่เบนเซม่าครับผม โอเค แพ็คนี้ก็พอแค่นี้ครับ ตัวเดียวพอ เดี๋ยวไปเปิดปารีสดูครับผม ถ้าได้มอยเซ่คีน เออแสดงว่าดวงยังมีอยู่นะครับ ขอมอยเซ่คีนตัวเดียวครับ คีน ขอเป็นคีนเถอะ ตัวเดียว เปิดแพ็คละตัวพอครับ จบ มอยเซ่คีน มอยเซ่คีน เบอร์สิบแปด เท้าขวา ผิวสี น่าจะใช่ครับ มอยเซ่คีนแน่นอนครับผม โอเคเลยครับผม โอเค ยังมีดวงครับ ดวงยังดีครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ ใครได้ตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ ขอบคุณครับ